สวัสดีค่ะ พบกับ June and Khaow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะแนะนำเจ้าพะโล้นะคะ คือวันนี้เป็นน้องร็อตไวเลอร์ที่แก่ที่สุดในบ้านของเราแล้วล่ะ วันนี้เราจะมาทำการเจาะ หูน้องให้ทุกคนดูนะคะว่าถ้าสุนัขเรามีอาการแบบนี้เราจะต้องทำยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe June and Khaow ด้วยนะคะทุกคน
ไปดูกันค่ะ
เย้
สวัสดีจ้า วันนี้เราพบกับการรักษาน้องหมาเราอีกแล้วเห็นไหมคะทุกคนว่าอันนี้เป็นที่เราหาเห็บหมัดเมื่อกี้นะคะ น้องจะมีเลือด แต่ ที่ปกตินั่นก็คืออะไร ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าหูน้องบวม ไอตัวนี้เป็นร็อตไวเลอร์นะคะ อายุประมาณ 4-5 ปีแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเจาะดูนะว่า ข้างในที่น้องบวมคืออะไร เพิ่งเห็นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเข็ม หัวเข็ม ใหม่ๆเลยนะคะ ไม่สกปรกเด้อ เจาะไป โอ้ย น้องดิ้น น้องดิ้น โอ้ย มันเป็นเลือดข้างในหู แต่คิดว่าน่าจะเป็นหนองอะ
อ้าว
มันเป็นน้ำเลือด
อืม
อุ้ยดูดิทุกคนดูน้ำเลือดออกมาทางนี้เลย ถ้าใครมีเข็มก็ใช้เข็มเจาะดูดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็นเข็มดูดเลยดีกว่า เลือดไหลไม่หยุดเลย พยายามใช้เช็ดชู่จด นี่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อน มีปัญหากับเช็ดชู่นิดหน่อยจ้ะ อันนี้คือแอลกอฮอล์พะโล้พะโล้มานี่เร็ว ไปเลยฉีดแอลกอฮอล์ก็ไปพะโล้มานี่ พะโล้ พูดให้มันรู้เรื่อง
อ้าว
พะโล้มานี่ เข้าที่ พูดรู้เรื่องเห็นไหมพะโล้พูดรู้เรื่องพะโล้มานี่เร็ว ขึ้นมาก่อนเร็วคุณหนู
โอ้ยโอ้ย
อุ๊ยอ่ะเขาเขียง
โอ้ย เขาเถียง
นี่คือพะโล้ เช็ดแอลกอฮอล์ไม่ต้องมาหือ เห็นไหมทุกคนว่าน้องปูดมาก
ถ้าเบอร์เวอร์ไม่โฟกัสหนึ่งตก
เราจะเมื่อกี้เราแทงอย่างนี้นะคราวนี้เราจะดึง ใช้เข็มเดิม
อ้า
ไม่ค่อยถนัดอะ แทงลงไปแล้วเราก็ดูดเด้อ เอาแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นน้ำเลือดไหม
อืม
ปิดก่อน อันนี้คือน้ำเลือดใช่ไหม
ไปดูงานที่โคราชให้ป้าหน่อย โคราชเหรอครับ ออฟฟิศที่นั่นมีปัญหา จัดการให้ป้าหน่อย ปัญหาอะไรครับป้า ไปถึงเดี๋ยวก็รู้เอง
ทุกคนคะหลังจากที่เจาะเลือดน้ำเลือดของน้องออกไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการวันนี้คือจะพอแค่นี้แหละ ก็คือน้องก็เบาลง ก็คือเจาะไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือน้ำเลือดเนาะที่เราเจาะได้แล้วก็อยู่ในเช็ดชู่นะ ที่เรา ครั้นออกมาได้ ครั้นเหมือนน้ำส้มเลยนะจ๊ะ เราก็จะทำการ เช็ดน้องนะคะด้วย เบตาดีนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกรอบนึง ว่าจะทำยังไงดี ตอนแรกคิดว่าเป็นหนอง แต่โอเคมันเป็นน้ำเลือดนั่นแหละ เดี๋ยวก็ค่อยเจาะออกนะคะ หรือไม่เดี๋ยวจะรอดูซิว่า ร่างกายน้องจะรักษาตัวเองได้หรือเปล่า คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครมีสุนัขแล้วเป็นอาการแบบนี้ ก็สามารถลองเจาะดูได้ หรือถ้าใครสะดวกก็พาไปหา
คุณหมอ
หมอได้ แต่ถ้าสมมุติแบบ ไม่สะดวกอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลองช่วยรักษาสุนัขเบื้องต้นได้เนาะ ไปแล้วละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เป็นกำลังใจให้พะโลด้วยนะคะ พะโล แม่สุนัขจอมแก่นะคะ แก่สุดแล้ว ดูน้องสิ
เอ
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จุ๋มค่ะเลยนะคะทุกคน
ใช่จ้า บายจ้า